넌 내 옆에 있는 지금 이 순간에 슛.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับมาพบกับพีค่ะ
มิค่ะ
วี่ค่ะ
แล้ววันนี้
ต้องกล่าวก่อน ต้องเกริ่นไม่ใช่กล่าว
เกินอ่ะเกินหน่อย
คือด้วยความที่น้องบูเนี่ยเพิ่งมา Weverse
ใช
แบบ
่
ใครพูดถึงโกเซ ใครพูดถึงแบบเรา
เออ
ยังคนไปเฉลยว่าคือ Treasure
yes
แล้วก็แบบมีคนแบบแอบแนะนำภายใต้Treasure Reaction ที่เราเคยทำไปว่าแบบลองดู Treasure Map กันไหมคะพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มีความคล้ายคลึงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบหรือ
อืม
เราก็เลยลองดูนะคะว่าอันที่แบบคิดว่าน่าจะแบบ
สนุก
สนุกแล้วก็แบบน่าจะโดนอกโดนใจเรามาลองดูเรายังไม่เคยดูนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ EP นี้คือ Treasure Map EP 54 โดย คุณขุมทรัพย์ เราขออนุญาตทางคุณขุมทรัพย์แล้วเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเพราะว่าของ
อืม ใช่
Treasure Map ปกติไม่มีซับเราก็เลยจะต้องมาขออนุญาตคุณขุมทรัพย์ไป
ไม่มีซับไท ย
React กันเลยว่าจะเป็นยังไง
เริ่มเลย
ตอนนี้พวกเราสามคนมีศักยภาพในการจำหน้าน้องแล้วนะ
อ่ะ
เนาะเรามี
พอได้พอได้ได้
พอได้นะ เรามีพอได้นะ อ่ะ เรามาดูกัน อ๋อเป็นสวนน้ำเหรออ้าว
ใช่ ที่กูเลือกตอนนี้เพราะว่ามันเหมือนที่เซฟเคยไปไงเออ
อ๋อใช่ใช่เหมือน
กูก็เลยอยากดู
เฮ้ย น่ารักจัง เฮ้ยทำไมมันวุ่นวายจังเลยอ่ะ เฮ้ย
แสนซนเนาะ
ซน อ๋อ อ๋อกะอยากเปิดเปิดอ๋อ
อ๋อ ไอเขาจะมีแบบเนี่ยทือฮาคือสวัสดีอ่ะ
อ๋อ
เออของเทเชอร์อะไรอย่างงี้นี่มีข้อมูล
비 온다. 그림 그 그림이야. 트레저 파이팅! 트레저. 뭐 해야 돼요? 시작!
เฮ้ย
여름 덥잖아요. 이제 여름 더운 만큼 제가 여러분들의 또 신선한 집을 하러 왔습니다. 윤지혁의 힙을 보지 않고서는 입을 놀리지 마라. 바로 힙하면 윤지혁이 하지만 저는 멤버들을 위해서 썸머킹 자리를
character ชัดมาก
양보해드리도록 했습니다. 감사합니다. 맞을까요? 좋아요.
character ชัดมาก ไม่ถูกใจสิ่งนี้
저는 여름을 싫어하시나요?
เฮ้ยอาซาฮิ
잠깐만 여기서부터 맞아요? 맞아야 될 것 같은데? 썸머킹이잖아.
อย่าท
아사히 뭐해? 터미.
เออ
잡았다. 띠디디디. 지금 겨울분들이 쳐다보고 있다고? 그러면 우리 썸머킹
ำเฮ้ยแล้วข้างหลัง
제군들이 야 변신! 정환이 나이는 저는 썸머킹이 되겠습니다. 여름의 남자
อุ้ยฮารุโตะหล่อจังเลยอ่ะ
하루찬입니다.
เอ้ยโอ้
젖으면 젖을수록 잘생겨져요. 그러니까
ถ้าผมเปียกจะหล่อขึ้น character ชัดจริง
เออ character ชัด
คนนี้ตลกคนนี้ตลก
จองอูขอร้อง
Summer 아니요. 아직 개인기 보시고 얘기해 주세요. 보시고 지상에 모르고 떠내려온 물고기 개인기 하겠습니다.
อย่าบอกนะโอ๊ย
เมื่อกี้กูยังชมเขาว่าหล่ออยู่เลย
여름이네요. 여름킹
โอ๊ยช่วยน้องก่อน
돼볼까요?
โอ๊ย
King of Summer. What's up?
เออ
อย่าดำเหรอ
네, 저는
เอ้ยนี่แจมุน
유일하게 상의 탈의할 수 있는 남자. 근데 방송 시민들
ไอ อันเตโอ
25%만 까겠습니다.
อย่าบอกนะ
อ๋อ
ตกใจ
หายใจไม่ออกเลย
เออหายใจไม่ออกเหมือน กัน
11월에 아들이 왔다.
โอ๊ยเอ็นดูน้องเหรอโอ๊ย
다음. 우리 하나 더 해야 되는 게 있어요, 여러분. 네. 우리 그거 해야 돼. 여름짤 만들어야 돼요, 여름짤. 이런 거요? 아이 핵 눈부셔. 뭐 그렇지, 그렇지. 저희가 타면서 저희의 청량함을 많은 분들께 보여드리는 거죠. 지금부터.
อะไรกู
근데 이거 물
เฮ้ยที่เดียวกันเลยปะเนี่ย
คนละที่
อ๋อเหรอ
เพราะว่าของเซฟมันเป็นแมนชั่นไง
อ๋อเออว่ะใช่
เฮ้ยฮารุโตะขี้กลัวเหรอ มันกลัว
กลัวน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอกลัว
กลัวเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะขี้กลัวปะ
เครื่องเล่น เฮ้ยอะไรอ่ะใครอะตะเกียบ
ฮารุโตะ
ไม่น่าเล่นอะ
อุ้ยน่ารักจัง
กูดูถึงเซฟ ฮารุเด
Power Ranger
อุ้ยน่ารัก
กูรอเลยอะ
อุ้ยน่าเล่นเนาะ
โอ้สั่นอยู่นะ ยังไม่ทันอะไรเลย
อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
หายไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
หายไปแล้ว
footage ใช้ไม่ได้เลย อะไรอ่ะ
ก็บอก
โกโป
โอ้ยน่ารักจัง อายาอ๋อคืออันนี้คือหาคนที่แบบเป็น
อ๋อ
Summer King อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น่าจะแบบ
โอ้โห
ทำไมน้องเขาหลุด character ว่าเองอะ
เฮ้ย คนเดียวกันกับที่เมื่อกี้วิ่งมา อุ้ยอันนี้
อุ้ยน่าเล่น
มึงอย่า ท่าเยอะมาก
โอ้ว่ะเครื่องเล่นเหมือนกันที่เซฟเล่นเลยเนาะ ว้าย
เหมือนเด็กประถมเลยเนาะพี่แซม
เออเหมือนเด็กมาก
ว้าย
โอ้
มา
เงยหน้าตัวเอง ด้วย
ไม่ได้ตั้งตัว เกือบแล้วไหมล่ะ
เกือบบอยบิน
พยายามจะ เราต้อง
ตลกอ่ะ
เขาแทนกันน่ารักจังเลยอ่ะ นี่จองอูเหรอ
ใช่
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยหล่นไหมโอ้ยจะหล่นไหม
จีหุ่นไม่รอดแน่เลยอ่ะ ยกแล้วจะทำกันเองเลย
เฮ้ยจีฮุนเก่งมากจริง
เกาะเกาะ
เก่งมาก
เน้นเกาะเพื่อน กล้อง
กล้องหาย
เฮ้ย
ปิวออกมาเลยอะ ว้าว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  ว้ายว้ายว่าแล้ว น่ารักจังเลย
ทำโตหรอวะ
จริง อ๋อ
Power Ranger Power Yellow
อุ้ย
ว้าว
ไอ้นั่นเล่นน่ะ
กูเวียนหัวแน่ๆ
จริง ใครอ่ะ ไปแล้วหนึ่ง
야 누구 빠졌다. 야 누구 떨어졌어.
กูชอบอ๋อโดยอง
พี่
อ้าวเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อ
หลายตลบเลยนะแม่ เกลียดการแบบ replay แบบตอกย้ำ
รองเท้า
<laughs>
น่ารักจังเลยอ่ะคนเนี้ย
น้อง
เฮ้ยทำไมจะชอบเป็นอย่างนั้นน่ะ
ช่วยน้องช่วยน้องไปน้องตกไปว่าแล้วน้องเขาต้องมาก่อน
อ๋อช่วยน้องขึ้น เขาเรียกว่าเทรด
มาเชีย โอ้ตาย
อยู่ตลกอ่ะ โอ๊ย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 
มันเด้งกลับมา
เอ้าใครตกอีกแล้วอ่ะ
ว่าใครตกอ่ะ โดยองอีกแล้วปะ
จองวานเหรอ
จงฮวาน
เดี๋ยวฉันไปเองว่ะตะกี้ยังตัวเองว่าโอ๊ย โดยองอีกแล้วปะเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย
แล้วคนที่อยู่บนนั้นอะมีแค่บาชีกับฮยอนซองที่ตัวกระจิ๋วหนึ่งกับมึงเข้าใจปะ
ตัวเล็กอ่ะ เออตัวเล็กอ่ะ
แล้วต้องแบก ตัว กูว่าที่เหนื่อยอะไม่ใช่เหนื่อยเล่นนะเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อย
ดึง
แบก
ดึง โอ๊ยอย่าบอก อุ้ยอาซาฮิหล่อมาก โอจิโอจิฮุนโอ้ตาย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 
โอ้ตัวอัวเอา
หล่อ
เผาความหล่อหมดแล้วแม่ โอ้โห
ว้าย
ฮารุโตะขี้กลัวแน่เลยอ่ะ
เออจริงจริง
โอ้ยเหรอ กูอยากเล่นน่ะ
เออน่าจะสดชื่นนะ ที่ไทยมีปะวะอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นอ่ะ
ไม่น่ามีก็ไม่น่ามีแบบเนี้ย
ไม่น่ามีเป็นสวนอย่างนี้ปะ
หมายถึงว่า
ไม่เคยเห็น ตอนนี้ฉันดูโอเคไหม ยังห่วงมากเหรอ
저 때는 괜찮거든. 저때까지 괜찮아. 저기는 아무 생각 없어. 저기 만만해. 만만해. 시작이다, 시작이다, 시작이다.
ไม่ได้แล้วออกมาแล้ว
ชิว่ะ
เรื่องตรง
อุ้ยมันกระเด้งแรงมากเลยอะ
ดูเสียงแต่ละคนดิ อุ้ยหลายคนเลยเนี่ย
ว้ายใครตกไปแล้ว
ว้าย นัดอะ อุ้ยแต่มันกระเด้งแรงมากเลยอะ
ว้าโอ้อ๋อเพราะมันเทกันหมดไง
เท ไหลโค้ง
เออ
อุ้ยต้องแข็งแรงมากเลยอะถ้าจะจับอยู่อะ
จริงแต่หมายถึงว่าคนที่อยู่ข้างอ่ะมันต้องแบบ
ใช่มันจะยิ่งโดนอะโดนแรงอีก 3คนแบบพลิกผักอะ
มันต้องกัน
จืออยู่อีกแล้วเหรอ
จูอยู่ถามว่าฉันคือใคร
ผมดันเขา
เนี่ย
รักมาก ต้องแกล้งแน่ๆเลยอ่ะหรือมันจะช่วยจริง
เอารู้แล้ว
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหคุณพี่
แมวน้ำปะเนี่ย
มือเขาให้น้องกันตัวเองไว้อะ
เราจะมาเพลงหนึ่งเดียว
แกนอน อ๋อแล้วอย่างงี้มันเล่นได้แค่4 คนนี่เล่น5เลยเหรอ
เออมันยักษ์ใหญ่อันยาว
ว้าย
ไปหมดทีนี้
ดำน้ำกลม
เออแต่เห็นบอกว่าจองอูว่ายน้ำไม่เป็น
เอาเหรอ อ๋อแต่มีเสื้อ
ช่วย น้องว่ายน้ำไม่เป็น
อ๋อนี่ไงไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว ผมกลัวน้ำน้องบอก ช่วยอาซาฮิด้วยอาซาฮิไปไหน
อะไรไม่ กลับ
มันไม่กลับ
ผมจะปวดอ่ะ
กูว่าแล้ว
ไปไม่บอกเลย ไปไม่บอกน้องเลย
อุ้ย ใครตีลังกาเลยอ่ะ
อุ้ยแต่มันโหหน้าเวียนหัวเนาะ
ออกมัน โอ้ ย กูว่าแทนเลยอ่ะ
ใครวะ
อุ้ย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 กูว่าอันนี้มันรุนแรงกว่าของที่เซฟเล่นปะ
กูว่าได้
มันดูแบบกระแทกแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
หรือว่าน้องเขาเล่นแต่อันโหดๆหรือเปล่า
สงสารน้อง เออจริง กูตลกที่อะไรอ่ะอาซาฮิว่ายกลับฝั่งอ่ะ
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
เหนื่อย
โอ้ยเอ็นดู
เขามีอย่างไรกันด้วยเหรอ เริ่มเลยไหม
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ยืนเล่นปะอุ้ย
ยืนหรอ
น่าเล่นนะ
โอ้ยเป็นนันบอส
อันนี้คุณเคยกับบ้านเรามาก
คุณเคย อยากเล่นน่ะ
นึกถึงที่พี่จองหันไปบ๊ายบายซึงมา
ไม่น่าเลย เฮ้ยร้องไห้เฮ้ยร้องเพลงไม่ร้องไห้
ร้องไห้ว่ะ
เพราะว่าร้องเพลง
คือบาร์อ้าวจบแล้วเหรอ
ยัง อ้าว
아로하.
썸머킹.
저희가 여름 느낌의 광고를 찍어보는
อ๋อช่วงโฆษณาเหรอ
คนหล่อมักจะแตกเหรอ
ทำไมเขากำลังจะพูดว่าคนหน้าตาดีชอบทำอะไรอย่างเงี้ย
คนหล่อมักจะแตกใช่ไหม
ว้ายดูคาร์โตะกูละปวดหัวโอ๊ยดู ดูพี่
오늘 여름에 맞게 청순에 맞 게
เฮ้ยยังเต้นอยู่เลย
오늘
กูเห็นภาพใครรู้ปะ
โอ้ตาย
ว้าย ทานโทษนะคะ
안녕하세요. 재밌게 놀아요 우리. 안녕하세요.
Mermaid mermaid
โอ้ยใครอ่ะ
เฮอชี
여기 그림 좋으니까
หนุ่มผมแดงหนุ่มผมแดง
같이 놀아요.
กูยุดำไอหยด
โดน
ใจเย็นๆใจเย็น
시원하게 해줄
ดำน่ารักจัง
소중한 물총.
ใครถ่าย
좋아요. 이거 진규 씨 이거 찍어주실래요?
จินกโย
촬영 중이에요?
อ๋อเจนกโย
아, 촬영 중인가?
เก็บอีผมปลอมเนี่ยเก็บไปที
이런 거 한번 해주면서. 줌 갈게요. 줌 갑니다.
โอ้โห
ซูมไป
เขาลืมไปหรือเปล่าตอนนี้เขาถ่ายทำอยู่อะ
ตอนนั้นเหมือนประถมมันเจอกันอะ
ๆไม่จบ
อ๋ออ๋อ โอ้ยเอา โอ้ยเกินมากเอาภาพที่ได้ปวดหัว
โอ้
เอออะไรมัน
มาก โอ้โอ้โอ้ไปไปไป
อ๋อคือเพลงสำหรับ summer อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เพลงหัวจริง
ว้าย
깊은 손바닥
จีฮุนอย่าได้ไหม
난 얼굴에 동그란
โอ้โหถ่ายเท้า
อันนี้คณะจองฮาวานใช่ปะ
ใช่ไหมคนเนี้ย
มันบังเอ้ยน่ารักจัง
추석 지나고 나왔거든요. 이거 아니야.
อ่ะ
탈락 후보예요. 아니에요. 탈락 후보예요. 아니에요. 억지 예요.
เป็น โตสุดปะ
ใช่
เออ
อ่า เยดำ
เฮ้ยทำไมจะลบนี่ขนาดเราไม่เล่นนะ
แฟนปุย
อ๋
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 อไอ้
อ
อ
เหี้ยมันตั้งแต่เมื่อไหร่วะไปตั้งแต่เมื่อตอนไหน
ตอนไหนวะ
썸머편.
เอ้ยน่ารัก
Baby
เออ
เออถูก เออ
โอ้โห
5, 6, 7, 8. 빠빠라빠빠라빠빠빠 빠삐코 삐삐 빠삐코인데 노래 틀렸어요. 아, 저하고
อ๋อมาร้องว่าอะไรนะ
아기 상어 뚜루뚜루 귀여운 뚜루뚜루 맞았어
กูว่าโดยองเหมือนใคร
아기 상어
ไหนไหนคนนี้โดยองเหรอ
กูว่าโดยองเหมือนใคร
ในเซฟเหรอ
เออ
그러면은 이제 투표를 해보도록 할게요.
เดี๋ยวค่อยมาคุย
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยต้อง พิจารณา
뒤에 가서 쓰는 걸로 할까요?
네.
네. 각본이랑 다르잖아요. 자,
เขาวางแผนอะไรกัน
정해져 있잖아요. 각본대로 가죠.
ภาพมันแบบภาพมันซ้อนขึ้นมาเลยอะ
현석이 형이다.
먹고 트름하지 않기.
올라온다.
내가 아는 현석이 형은 못하는 거 없어? 내가 아는 현석이 형은 부끄러워하지
ทุ่มเทกันทุ่มเทอะ
네, 그럼 광고 촬영 들어가겠습니다.
네.
อ๋อถ่าย tie-in อะไรอย่างงี้ป่ะ
ละลาย
นี่นี่ต้องให้ใจยังมาช่วย เออ โอ้โห
เหมือนจะกิน
อันนี้อันนี้หิว
กระป๋อง
อันนี้หิวเลยโอ้ย
포카리스웨트는 플라스틱으로 원샷을 해야 진짜거든요.
원샷?
난 미에로 파이바카. 아, 근데 미에로 파이바. 갔다 갔다.
โอ้โหอยากกินบ้างเลยเอ้ย หมดขวดเลยเหรอ
진짜로?
내가 아는 정한이는
โอ้กินน้ำเก่งมาก
마시고 다시 도로 뱉어. 입으로 마시고 귀로 뿜어. 귀로 나오고.
먹고 다시 먹고 다시 이따가 먹어.
โอ้ย
มันจะตลกมากถ้าอยู่น้องเออ
포카리 스웨트. 정우야. 정우야 미에로 화이바 해본다고? Let's get it. 내가 아는 정우는 미에로 화이바를 진짜 좋아해.
제가
해볼까 한번 준비했었는데. 내가 아는 도영이는 미에로 화이바
ทำไมมันจะให้
วันเดิน
진짜 좋아해요. 여기 이제 식이섬유가 다 들어가 있어가지고.
이건 찐팬이다.
มาสายให้ความรู้
อ๋อก็คือเขาแบบว่าทำโฆษณาของน้ำดื่มช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย
1,600원.
1,600원이에요.
그리고 전국 편의점에 다 팔아요. 다 팔아요, 다 팔아.
ตอนที่ร้านนี้กินแล้วเมาปะคะ
너 여기서 이거 살리잖아? 우리 2% 광고다.
진짜다.
โอ้โห
간다. 2%가 부족한 날.
จงอูอ่ะโอ้โหไม่ไหววะ
อย่าพ้นนะลูก
너의 2%를 채워줄게.
เฮ้ย
좋아요.
มาดีทำไม
레전드예요.
야, 내가 아는 요시 형은 지금 들고 있는 수박으로 마지막을 마무리를 해.
내가 아는 요시는 내가 아는 요시는
แกล้งโยชิ
뭔가 준비했어. 아직까지는 베이직해요.
อุ้ยหล่อมาก
포카리, 유가리.
อ๋อ จะได้ท้อง
รีบเหรอ
โอ้ยที่มันน่ารักจังเฮ้ยจุนกโยอ๋อจบแล้ว อ๋อจบแล้วค่ะ 20 นาทีเป๊ะตลกเห็นเสียงขำแล้วปะ
เหมือนเด็กประถมมาอยู่ด้วยกันอะ
ไม่คืออย่างงี้เว้ยคือเคยเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงบอกว่า Treasure กับเซฟอะคือพี่น้องของเดียวกันเลย
เออ
เอาสารภาพเลยได้ปะอ่านซับแทบไม่ทันเลยอะเพราะว่าเหมือนแบบทุกคนพูดพร้อมๆกัน
เออใช่
แล้วก็แบบตากูเป็นอย่างเงี้ย
มันอาจจะมีบางทีที่แบบเงียบๆไปเพราะว่ามันอ่าน
ตั้งใจอ่านซับจริงๆ แล้วคือทุกคนน่ารักมากๆเลยอ่ะ
เก่งอ่ะ
รู้สึกว่าเทเชอร์กับเซฟเหมือนกันตรงที่เขาเป็นตัวของตัวเองมากๆ
เป็นตัวของตัวเอง
แบบสนุก
ไม่กัก
enjoy อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนแบบตอนถ่ายทำเขาลืมไปว่าเขาถ่ายทำอ่ะเข้าใจปะคือเหมือนเซฟตรงนี้เลยแล้วแบบ
อะตรงไม่มีใครมองกล้องเลยเพราะตะกี้กูดูมาเขาคุยเองเล่นเองหมดเลย
เขาก็เล่นอะไรของเขาไปเรื่อยๆอ่ะ
เออเล่นเล่น
แบบน่ารักมากแล้ว character ของแต่ละคนอ่ะชัดมากเลยเว้ยแบบ
เออชัดมาก
ชัดเลยอ่ะ
คือพอดูอย่างเงี้ยรู้เลยว่าแต่ละคนแบบต้องเป็นแบบไหนอะ
จริง
เข้าใจปะเออ
แจยอกอ่ะเหมือนมินกยูมากเลยอ่ะ คือบทมันจะหล่อมันหล่อเลยนะ แต่พอมันขับมันกากเลยอ่ะกากเลยเมื่อกี้ตะเกียคือแบบ
ตอนที่มันอยู่อย่างงี้มันก็
ที่ไปยืนอยู่ตรงบอร์ดแล้วก็
เต้นอยู่คนเดียว
เห็นภาพมินกยูแบบ
เป็นไรอะ
อย่างเงี้ยอันนึงอีกอย่างหนึ่งที่เราเลือก EP นี้ขึ้นมาก็เพราะมันมีความคล้ายกับ Going 17 ที่เราเคย
ตอน TTT
ว้าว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 
야 가운데가
สามารถไปดูต่อได้ที่ Going 17 TTT EP 18 19 20 ได้เลยจ้า
ใช่ก็ตลกนะตลกเลยตลกเลย
เวลามันเล่นส่วนน้ำมันตลกเนาะ
ใช่
ไม่ว่าจะวงอะไรก็แล้วแต่
แล้วแบบเหมือนมันลืมภาพพจน์ที่มันต้องรักษาว่ามันเป็นไอดอล
สนุกไงสนุกอยู่
อะ แล้วแบบเด็กผู้ชายอ่ะมึงมันก็แบบ enjoy อ่ะถ้าคือเมย์ท่านไหนนะคะที่ผ่านมาเห็นแล้วก็อยากจะรู้ว่าที่เราพูดกันเรื่องแบบ Power Ranger นะคะ เป็นยังไง
ไปดู
ลองไปเชิญชม TTT Going 17 ปี 2021
ถูกต้อง
อย่างนี้
เล่นแบบนี้เลย แต่ว่า
ตลก
โอ้โห เมาแอแก
ไอ้เมาสุดจริง
เมาไม่ไหวแล้ว
กูรู้ความแตกต่างของเทเชอร์กับเซฟแล้วโอ้ยแต่ก็ไม่ต่างมากป่ะกูได้ยินมาเหมือนกันว่าเทเชอร์ก็โหดเหมือนกัน
เริ่มแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอ
มีคนบอกว่าโหด
อ๋อแต่ว่าเขา
แต่เขาไม่ได้
เกือบจะหมดแล้ว
เกือบจะหมดแล้วใช่
มีแน่
แน่มีแน่
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยถ้ามีน่าจะสนุกอยู่นะ
จริงเพราะตอนเนี้ยบางคนเขายังไม่
ยังไม่บรรลุ
18 20อะไรอย่างนั้นใช่เหมือนยังมี 17 อย่างเงี้ยยังเด็กๆกันอยู่ใช่ก็เล่นกันแบบน่ารักน่ารักนะคะ
เก๋
ก็ถ้าเราพูดอะไรผิดพลาดไปประการใดต้องขอประทานอภัยถึงเมย์ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูนะคะ แต่ว่าเรา enjoy แล้วก็ตลกจริง
เออน้องน่ารักมากๆเลยอะ
ใช่คิดว่าน่าจะได้ดูอีก
มันสมวัยน้องอะเข้าใจ
ใช่สมวัยใช้คำนี้ถูกต้องเลย
มันเป็นความสุขคนละแบบกัน
ใช่ใช่ใช่เราไปเอาไปเทียบกับเซฟทุกอย่างไม่ได้หรอก เพราะว่าแบบเซฟก็เป็นเซฟเทรเชอร์ก็คือเทรเชอร์ต่างคนต่างดีต่างกัน
เออมันเป็นความสุขแตกต่างกันนะ
เทรเชอร์เน้นแบบสนุกแบบเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นไปเที่ยวเน้นเซฟเน้นสนุกแล้วค่อยเมา ต้องมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือลืมไปเลยว่าตัวเองถ่ายคลิปอยู่
ใช่คือเป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเองสูง
เขา enjoy เลย
enjoy มากนะคะ ก็ถ้าใครมีคลิป treasure map หรือว่าคลิปอะไรที่รู้สึกว่าแบบโยนมาปุ๊บเราดูปุ๊บ
TREASURE อย่างเงี้ย
ใช่
ปะ
อย่าลืมนะฝาก SEVENTEEN ให้กับทูเวทุกคนที่ผ่านเข้ามานะคะ ฝากเอ็นดูน้องน้องๆ SEVENTEEN น้องๆบอกว่าสั้น
น้อง
น้องๆคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบยังไงก็ฝากกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe ค่ะ
แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Carrot Snap ด้วยนะคะ ช่วงนี้เราก็จะมีการแบบ react อย่างนี้แหละแล้วก็เล่นเกมกันส่วนใหญ่เนาะเล่นตามส่งเล่นตามเซฟกัน
ใช่ ถูกต้อง
ก็ไปแล้วนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บาย